สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ แฟนคลับแท็กนนกุลรัวๆ หลังแม่แอฟแต่งตัวเป็นนางเอกลิเก แต่ดันเหมือนนางสาวไทย เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นก็มีโมเมนต์หวานๆกันไปแล้วสำหรับนักแสดงสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และหวานใจหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ที่แม่แอฟควงน้องปีใหม่ไปเชียร์ฟุตบอล แต่ทางด้านนนกุลติดงาน แต่หลังจากเสร็จงานแล้วก็รีบตามมาทันที น่ารักมากๆเลยค่ะ และล่าสุดทางด้านของ ไอ จี โพลิพัทจัดให้ ก็ได้โพสต์คลิปแม่แอฟกับแม่ชมในลุคชุดไทย พร้อมกับระบุข้อความว่า พ่อยก พ่อน็อต พ่อนนท์ ขอพวงมาลัยเท่าดำดงนะคะ งานนี้แม่แอฟก็มาในชุดลิเกสีแดงแรงฤทธิ์ แม่ชมก็มาในชุดสีส้มโดดเด่น ทั้งคู่ก็พากันลำลิเกสนุกกันใหญ่ แม่แอฟก็เอากับเขาด้วย เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ แบบนี้พวงมาลัยต้องเข้ารัวๆแล้วนะคะ หลังจากคลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น พ่อน็อต พ่อนนท์ได้ยินหรือยัง มาดูแม่ๆหน่อยค่ะ แฟนพ่อนนท์สวยมากค่ะ พ่อนนท์บอกว่าหมดตัวและยอมยกใจให้แม่แอฟคนเดียวเลยครับ แม่ชมเหมือนนางเอกลิเกมากกว่า ส่วนแม่แอฟนั้นเหมือนนางสาวไทย ต้องเหมาพวงมาลัยไปคล้องคอแล้วแบบนี้ สวยทั้งสองคนเลยค่ะ พ่อนนท์กับน้องปี เอาพวงมาลัยแบงค์พันมาคล้องหน่อยเร็ว พ่อน็อตพ่อนนท์ได้ยินหรือยังคะ รีบๆมาดูเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าสวยทั้งแม่แอฟและแม่ชมเลยล่ะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากมีตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ